สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีการทาบต้นนะครับ โดยการแขวนตุ้มนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคนจะนิยมนำต้นพันธุ์ดีนะครับ มาทาบกับต้นทุเรียนบ้านนะครับ ที่ปลูกเตรียมไว้ในแปลงเพาะปลูกของเรานะครับ เมื่อต้นได้ขนาดนะครับ ก็นำทุเรียนพันธุ์ดีมาทาบนะครับ อันนี้ผมทาบโดยที่เราเสียดายนะครับ ต้นตอเก่านะครับ โดยที่เราตัดเฉพาะตูดถุงนะครับ วางไว้บนดินนะครับ เพื่อที่จะให้รากชอนชัยออกไปได้นะครับ ก็เป็นการทาบต้นพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็เป็นการเสริมรากไปในตัวนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเสริมรากอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็มีสำรองไว้นะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนก เป็นทุเรียนป่านะครับ ต้นนี้จะเป็นทุเรียนทุเรียนนกทุเรียนป่านะครับ ต้นนี้จะเป็นทุเรียนบ้านนะครับ ซึ่งเราสามารถทาบเป็นเสริมรากในอนาคตได้นะครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับรอยแผลนะครับ ติดสนิทดีแล้วนะครับ ก็แตกยอดอ่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะสวย เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะครับ ก็สไตล์ผมนะครับชอบอาปาดแผลนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะว่าอยากให้อยากให้มันติดสนิทกันดีนะครับ เพราะว่าเคยทาบน้อยๆนะครับทำให้หน้าแผลนะครับ มันมันประสานกันน้อยนะครับ ก็เลยปาดยาวๆนะครับ จากตรงนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะติดสนิทดีนะครับ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนอทองตำตัวนะฮะเป็นสายพันธุ์ที่เขาเชียร์กันนะครับ ก็อันนี้เป็นไว้กิ่งทุเรียนบ้านหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทุเรียนยอดพันธุ์ดีนะครับ ของทองตำตัว ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวสองสามวันนะครับ จะมาคว้านตรงนี้ออกนะเพื่อให้กิ่งต้นต้นทุเรียนบ้านนะครับ มันตายนะครับ แต่เรายังใช้ต้นสำหรับเป็นไม้ค้ำยันนะครับ ส่วนตูดถุงนะครับ จะเห็นได้ว่า ผมก็ตัดเฉพาะตูดถุงนะครับ ให้มันรากมันชอนชัยต่อไปได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็วันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถึงการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับพันธุ์นี้ ก็ทุเรียนปลูกที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับ เป็นทุเรียนที่ค่อนข้างจะปลูกยากนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ มีความท้าทายสูงนะครับ ที่จะปลูกไม่รอดนะครับ ซึ่งของผมก็ตายไปหลายรุ่นครับ แต่มีรุ่นนี้เริ่มจะเข้าทางนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ